โอ้ มาแล้วครับนี่ แต้มแรก แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ก็แดงคักเลยครับตัวนี้ สวัสดีตอนค่ำครับ พามาใส่บั้งลันครับมื้อนี้ ผมยัดมาเรียบร้อยแล้วครับ บั้งลันผมก็เลย เป็นเหยื่อโครงไก่สดคือเก่าหั่นนะ 12 บั้งครับ ยังมาใส่หมายที่ผมใส่งดก่อนแล้วผมบ่ได้ลงมาทางใต้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหมายนำกันครับ ฮอดแล้วครับ หม่องใส่ เดี๋ยวเลือกหมายใส่ครับ เหลือสามบั้งครับวันนี้ เหลือบั้งลันครับอยู่สามบั้ง เดี๋ยวขอใส่ไปพุ้นแล้วครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นนำกันครับวันนี้ สิใส่กลับไปฝั่งทางนั้น อีกสามบั้งครับ ใส่ไปสองสามจุดนะ เดี๋ยวมื้อเช้าเขาจะมาลุ้นนำกันครับ ไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวมาลุ้นบั้งลันนำกันครับ บั้งลันที่ผมใส่ไว้วานนี่ โอ้โห มื้อนี้ก็อากาศหนาวขนาดเลยครับ แค่ว่าบ่มีหมอกมื้อนี้ หมอกบ่มี หมอกบ่มี แต่หนาว บั้งแรกเฮา บั้งแรก บ่โดนครับ บั้งแรกก็ได้ บั้งแรกก็พลาดแล้ว โอ้ย บั้งลันมาใส่แค่ 12 บั้งได้นี่ บั้งสองครับ บั้งสอง บ่โดน บั้งนี้ก็ได้ โอ้ย ปลาไหลบ่เข้าบ่ มีบั้งแล้วนะครับ ยามลุ้นไปนำกันแล้ว 12 บั้งหนึ่ง เบิ่งบั้งสาม น่าจะเข้า บั้งนี้ก็บ่เข้า สามบั้งผ่านละ ยังบ่เห็นปลาไหลสักตัวอยู่ โอ้ ถืกให้อยู่บ่ ครับ บั้งสี่บัดนี้ บั้งนี้ใส่ในเงาไม้เลยบั้ง โอ้ มาแล้วครับนี่ แต้มแรก แต้มแรกมาแล้วครับ นึกว่าจะบ่โดนสักตัว ตัวนี้มันอยู่เงาไม้พอดีครับ แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวปลาไหลให้เบิ่ง เห็นอยู่บ่ นี่ครับ โดนครับ โดนครับ นี่ ฮะ มาแล้วครับ แต้มแรก ว้าว ใส่อยู่ในหม่องไม้ เพิ่นน่าจะเฮ็ดรูอยู่หม่องนี้ครับ ใส่หม่องที่มีรูมันก็อาจจะเข้าแล้วครับปลาไหล เพราะมีแต่เขาใส่เบ็ดครับยามนี้ ผมเอาบั้งลันมาใส่ บั้งลันก็โดนคือกันครับ บั้งนี้ครับ มันก็เห็นบ่ โดนอยู่นี่บ่ บั้งนี่ก็เข้าครับนี่ ลิงบั้งเลยบั้งนี่ เข้านะครับ บั้งนี่ก็ได้ โอ้ มาสองแต้มซ้อนเลยครับบั้งนี่ เห็นบ่ นี่ครับนะ ปลาไหล โดนด้วยครับบั้งนี่ก็ได้ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะครับ ผมเอาถุงแยงมานำอยู่มื้อนี้ ยามแล้วก็ออกให้เบิ่งแล้ว เข้าเนาะครับบั้งนี่ โอ้ สองบั้งแล้วครับ ยามห้า ยามห้าบั้งถืกสองแล้วครับ โอ้ เอาลุ้นนำกันคู่บั้งรถ นี่คือบั้งนี่ บ่โดนครับบั้งนี่ เดี๋ยวยื้อ บ่เข้าครับบั้งนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ บ่เข้าอีกนะวะสักบั้ง สโลว์อีกดีกว่า ฟังทางนี้วะ เข้าอีกสักบั้งนะ บ่โดนครับ บ่เข้าครับบั้งนี่ ไป นี่ครับ เหลือเท่าไหร่ ยามไป 2 4 6 7 เหลือห้าบั้ง บั้งนี้ครับ บั้งนี้ บ่เข้าครับ บั้งนี้ก็ได้บ่เข้า เลยแต่เหยื่อ โอ้ เย็นเนี่ย เอาอยู่บ่ โอ้ย ปลาไหลบ่เข้าเลย หาเข้าแค่สองบั้ง เดี๋ยวเราพยายามฟังพุ้นครับผม เหลือสามบั้งครับ ฟังทางนั้น ยามไปเก่าแล้ว อุ๊ย ล้ม ล้ม ไป เดี๋ยวเรากลับพยายามฟังทางนั้นครับ อีกสามบั้งก็เรียบร้อยแล้ว เอาให้เบิ่งครับ ไปครับ บ่โดนนี่หมอ เหลือสามบั้งสุดท้าย ลุ้นนำกันโลด เป็นอะไรก็ได้ คือเบาแท้ ต่างแล้วคันเบาแหว่งมันสิ บ่ถืกกับบั้งนี้ก็ได้ อันนี้เนาะ บ่ถืก เหลือสองบั้งครับบัดนี้ สองบั้งสุดท้ายครับ อยู่นั่น จุดหนึ่ง มาอีกแต้มครับ เข้าอีกแต้มหนึ่งครับนี่ โอ้ เกือบถึง เกือบบั้งสุดท้ายเราจะเห็นอีกตัวหนึ่ง อ่ะ เหลือบั้งนึงครับ บั้งนี้อยู่นี่ บั้งสุดท้ายผม บ่เข้า อีกเดี๋ยวบ่บั้งนี่ โอ้ เบาแฮะ บ่เข้าครับ บ่เข้า บ่โดนบั้งนี่ เอา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขึ้นไปมองรถจอดครับ เพราะว่าถุงแยงผมปะในรถผม ถุงใส่ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ใหญ่น้อยเท่าไหร่ก็ได้ เข้าสามบั้งอีกเลยครับ มื้อนี้ก็ได้ เทื่อก่อนน่ะตายตัวหนึ่ง งวดนี้บ่ตายสักตัวครับ ถ้าเบิ่งนี่ เบิ่งครับผลงานเขา สอง ตัวบั้งไหนเนาะ สามบั้ง โดนไปสามบั้งครับ เดี๋ยวเราลุ้นเอากันครับ ใหญ่น้อยเท่าไหร่ บั้งนี้ครับ โอ้ บั้งแรกครับ บั้งสองครับนี่ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ ใหญ่ครับตัวนี้ แต้มสองครับ ดีที่มันบ่ตายสักตัวครับ งวด เทื่อก่อนน่ะตายตัวหนึ่ง ปลาไหลกันเลย ถ้าบ่ตายไปนี่ก็สด ไปนี่ก็คักอยู่ โอ้ ตัวนี้ก็แดงคักเลยครับตัวนี้ ง่ายเลยครับตัวนี้ก็แดง เอาไป บ่ยอมเข้าบ่ สามแต้มสวยๆ ครับนี่ ปลาไหล พอได้สูอยู่ครับ อ่ะ ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ถืกบ่หลายครับแต่ละเทื่อ แต่ดีที่เทื่อนี้มันบ่ตายครับปลาไหลนะ ไป เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ไปครับ สวัสดีครับ